ถ้าดูเหมือนว่าบางบางคนที่สนิทสนิทพระอาจารย์ก็ก็คุยกับเขาแรงพูดกับเขาแรงเขาไม่โกรธพระอาจารย์มั้ง
กลัวมันยิงไปแล้วแหละ ก็เห็นกลับมาทุกทีเออ
เหรอฮะ เออ
เออเป็นเรื่องจริง
อ่า เอาเขารู้เขารู้ลึกๆว่าพระอาจารย์เป็นคนใจดี
เฮ้ย โอ้โห
นะ
ไม่มีหรอกให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่าง
มือพระเนี่ยย่อมสูงกับมือผู้ให้ผู้ให้นะผู้ผู้รับมันต่ำแต่เราอะมือสูงกว่าให้แล้วเราสบายใจ
อืม โอ้ที่เขาบอกว่าผู้ให้นะสำคัญเสมอผู้
ใช่
อ๋อ
นี่ครูบาอาจารย์ก็สอนมาอย่างนี้
นะผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอที่เขาบอกนะพระอาจารย์ก็เน้นการให้
ใช่ใช่ เอาฝากไว้เลยนะถ้าไม่ศรัทธาวัดโพก็ไม่ต้องมาถ้าศรัทธาตัวหลวงพี่เนี่ยลูกศิษย์หลวงพี่มีเป็นพันเป็นหมื่นนะ
อ่า อ่าฮะ
อ่ะ
อ๋อ
ที่เขาเห็นกับตาเขามาตัดเขามาดูที่ตัวครับมีพระป่ามีบุญมีกฐินเนี่ย
อ่าฮะ
คือของที่เขาเห็นจากตัวหลวงพี่ไป
อ่าฮะ
เขาจึงศรัทธา
อ่าฮะ
อ่ะ
อืมเขาศรัทธาว่าเราทำจริง
จริงก็สร้างวัดจริงก็ไม่ได้เอาเงินไปสร้างโรงแรมไม่แล้ว
อือฮึ
เออ
นะฮะอ่าพระอาจารย์อยู่ที่วัดเนี่ย กิจของพระอาจารย์ภารกิจที่พระอาจารย์ทำเนี่ยตั้งแต่เช้ายันมืดพระอาจารย์ทำอะไรบ้าง
เช้าเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าจะเป็นในพรรษาก็ทำวัด
ครับ
นะแต่ตอนเนี้ย นอกพรรษา
อ่าฮะ
ก็ทำเฉพาะช่วงเย็น
อ่าฮะ
นอกจากว่าเรามีกิจต้องไปที่อื่นเราก็ไม่ได้
ครับ
เราก็ไม่ได้ไป
ครับ
นะ
อืม
ถ้าถามว่าวัดปฏิบัติเราเนี่ย
อืม
เราต้องยอมนะว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้บินเพราะว่าเช้าบางทีเรามีกิจตอนเช้า
ครับ ครับ
จะต้องไปตั้งแต่ตีห้า
ครับ
นะนอกจากในพรรษานะในพรรษาจะออกก่อนลายมือไม่ได้
ครับ ครับ
ก็คือต้องอรุณขึ้นแล้วจึงไปนะ
อืม
เมื่อก่อนพระเดินเป็นสามสี่กิโลแต่สมัยเนี้ย
ครับ
นะท่านมีพระมาโปรดนะมีลูกศิษย์มาโปรด
ครับ ครับ
นะแล้วก็ถ้าหลวงพี่ไปมั่งไม่ไปมั่งเนี่ย
ครับ
นะโยมก็จะ จริงๆแล้วก็ต้องสิ้นเปลือง
อ่าฮะ
อ่ะอย่างก็เคยไปสาม
ครับ
อ่าวันนี้ซื้อสามพระไม่ไปอ่ะเสียตังค์ไปฟรีแล้ว
ครับ อ่าฮะ
แล้วพระไม่ได้ฉันเช้าพระฉันมื้อเดียวก็คือสิบเอ็ดโมง
ครับ อือฮึ
ก็คือเพลอย่างเดียวแต่เมื่อก่อนนะโปรดตามญาติโยมจน
ครับ
สิบกว่าปีแล้วจึงหลังๆมาเนี่ยก็จึงไม่ได้โปรดเพราะว่ากิจนิมนต์ต้องไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวัดนี้อารามนี้สายที่เขาโปรดอยู่หรือเขาบินอยู่ขาดพระ
ครับ อือฮึ อืม
ก็คงต้องไป
ครับ
นะครับ
อืม
แต่เช้ามาก็คือทำกิจของสงฆ์ก็คือกวาดวัดทำนู่นทำนี่ตามปกติ
อืม
นะนอกจากเย็นก็ไหว้พระสวดมนต์ถ้าเขาไม่ทำเราก็จะทำแต่ตอนเนี้ย
ครับ ครับ
โบสถ์ซ่อมบำรุงทาสีอยู่
อืม
นะเจ้าวาดท่านก็เลยดำริบอกว่าเอางานให้โบสถ์ติดก่อนมันจะได้ไม่เหม็นสีแล้วก็ให้เข้าไปทำที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเรื่องของมนต์นะ
ครับ ครับ
วัดสวดมนต์เน้นเป็นหลัก
ครับ
นะครับ กิจนิมนต์ไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ
อืม อืม
เอาที่วัดปฏิบัติก่อน
อืม
ไอ้นั่นมันคือนอกนอกประเด็น
อ่าฮะ
นะครับปาฏิโมกข์
ครับ
ทุกวันพระไม่มีเว้น
อืม
แรม แรมสิบสี่ค่ำขึ้นสิบห้าค่ำ ต้องลงทำสังฆกรรมเพื่อเอื้อเฟื้อพระปาฏิโมกข์ที่ร่ำเรียนมา
ครับ ครับ
ไม่มีขาดนอกจากมีกิจนิมนต์ต้องไปพุทธวิเศษ
อืม
ไอ้อย่างนั้นน่ะหยุด
เพราะ
แล้วจะต้องทนุบำรุงก็คือหนึ่ง เราก็จะต้องนะนำปัจจัยส่วนตัวถวายองค์พระปาติโมกข์ ทุกโบสถ์
ครับ
ทุกโบสถ์เพราะว่านี่ คือความกตัญญูเพราะว่าองค์ปาติโมกข์เนี่ยเป็นกรรมวาจารย์ของพี่
ครับ
วันนี้ก็เพิ่งกลับมาตอนที่โยมรอนะคือกลับจากพระกรรมวาจารย์
อ๋อ
ท่านทำบุญ ให้กับครูอาจารย์ของท่าน
อืม มีคนถามเข้ามาว่าพระอาจารย์เคยอยู่วัดวังจิกไหม
วังจิกเนี่ย เป็นวัดพี่วัดน้อง
ครับ
คือหลวงพ่อพระครูสุวรรณวรวงศ์หรือหลวงพ่อล้ำเลิศเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่รักหลวงพี่เหมือนน้องชาย
อืม
นะจะจะเรียกว่าสาธรรมก็ไม่ใช่หรอกเป็นพระพี่ชายดีกว่า
ครับ
ที่ให้ความคิดความอ่านให้กำลังใจในการดำเนินชีวิต ในหลักธรรมคำสั่งสอนพุทธองค์
ครับ
นะครับว่าตรงนี้ พระควรเดินไหม พระต้องเริ่มจากอะไรพระจะเป็นเจ้าวาดหรือพระต้องยอมเหนื่อยนะ
ครับ อืม ครับ
พระต้องไม่มีเวลานะถ้าจะเป็นเจ้าวาดไหนจะอบรมไหนนู่นไหนนี่
ครับ
ก็ทำให้เราคิดหลายๆอย่างแล้ววัดนี้เป็นวัดแรกที่หลวงพี่ได้ขึ้นปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล นะก็จึงมีความผูกพัน
ครับ อือฮึ อ๋อ
เพราะเวลามีงานวัดวังจิกหลวงพี่จะขาดไม่ได้
โอ้แสดงว่าคนนี้เขารู้น่าจะเป็นลูกศิษย์
ใช่
นะฮะรู้ว่าอยู่ที่วัดวังจิกด้วย
เป็นตาธรรม
อ๋อฮะฮะ
เป็นน้องเป็นน้องพ่อเลิศแล้วกัน
อ๋อ ครับนะฮะ ฮะพระอาจารย์ ปัจจุบันเนี่ย
อืม
มีวัยรุ่น นะสนใจเรื่องวัตถุมงคลสนใจเรื่องเกจิสนใจเรื่องอะไรพวกนี้มากเราจะแนะนำ
อ่ะ
นะวัยรุ่นยังไงบ้างพระอาจารย์
ฟังนะลูก
ครับ
เราเป็นผู้ชายทั้งหลายเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยเราเป็น เกิดมาชาติไทยสัญชาติไทยนับนับถือศาสนาพุทธ ความศรัทธาก็จะให้เกินความงมงาย จะวัตถุใดจะวัตถุมงคลใดจะของสิ่งใด
อืม
นะครับ จะคุ้มครองได้กับผู้ที่มีศีลมีธรรม
ครับ
อย่าฮึกเหิมว่ากูนั้นเก่ง
ครับ
กูนั้นมีครูบาอาจารย์ดี
อืม
นะครับแต่ถ้าเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีผิดตัวบทกฎหมาย
ครับ
นะครับมันก็ไม่มีอะไรคุ้มครองได้หรอกครับ
ครับ
ไม่งั้นน่ะเฮียตีคงไม่ตายหรอกมั้ง
ครับ
อ่า
อืม
ตายด้วยบุพกรรม
ครับ
ที่กรรมชั่วทำมา
อืม
ตั้งแต่ภพแต่ชาติมานะ
ครับ
ไอ้ที่ยังรอดมาถึงจนบ้านที่ก่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ไม่รอดมานั่นคือกรรมดีสนองมาตั้งแต่อดีตชาติ
ครับ
แต่กรรมหลังที่สุดท้ายถึงจะมีครูบาอาจารย์ดีแต่ครูบาอาจารย์น่ะเขาเมตตาเขาต้องให้ไปทุกคนเลยจะเป็นเสือเป็นสร้างอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันอยู่ที่คนปฏิบัติไง
ครับ
นะ
อืม
อย่างโยมพี่ศรัทธาโยมพี่ศรัทธา มันจะเกิดผลที่ดีขึ้นมา
อืม
ถ้าเกิดว่าโยมพี่เอาของฉันไป
อืม
นะ ไปยิงนกตกปลา
ครับ
นะไปสร้างคุณงามความดีไม่ดีไปลักเล็กขโมยน้อย
อืม อืม
นะไปสร้างศัตรู
ครับ
ไปตีหัวคนนู้นด่าคนนี้
ครับ
มันก็ผิดศีลธรรมเพราะฉะนั้นศีลห้าข้อมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
ใครรักษาศีล ก็จึงบ่งบอกในพระธรรมวินัยอยู่แล้วว่าเป็นผู้ที่มีหน้าตาแจ่มใสนะไม่ฆ่าอะไรไม่ทำปานาปาณาติบาตก็จะไม่มีโรคภัยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องมาเชื่อหลวงพี่เราไปเชื่อพระธรรมคำสั่งสอนพุทธองค์นั่น
ครับ อืม
แล้วตัวหลวงพี่ก็เดินรอยตามพระพุทธองค์
ครับ
เพราะถือสักยะไม่ใช่ถือตระกูลทัพโพนะทุกวันนี้
ครับ
อ่ะ สักยะวงศ์อ่ะ
อือฮึ
อ่ะ
ครับ
โคดมอ่ะ
ครับ
ท่านสอนเรามาพ่อเราอ่ะ
ครับ
อ่ะแล้วเราจะเดินตามรอยพ่อเรามันผิดหรือเปล่าล่ะ
อืม อืม อืม
เออ
ครับ
พ่อเราสอนว่าถ้าอยู่พระบ้าน
ครับ
ให้สร้างให้มันดีๆ
ครับ
นะไม่ใช่กินแล้วนอนวัดผุพังนะ
อืม
พระบ้านคืออะไร
ครับ
วัดบ้านคืออะไรวัดบ้านคือคามวาสี
ครับ
นะวัดป่าคืออรัญญวาสี
ครับ
พระป่าท่านมีกุฏิแต่ละหลังละหลังไกลๆกันนะ
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ไกลๆกัน
ครับ
นะก็คืออยู่ก็ฝาดใบไม้ไปนะไม่ได้สร้างนู่นสร้างนี่ก็คือปฏิบัติไปด้วยปัญญาวิมุตติแต่พระบ้านอย่างเราถ้าเรามาอยู่แล้วเราไม่สร้างเนี่ย
ครับ ครับ
ชาวบ้านเขาตีเตียไหมล่ะ
อืม
ปล่อยให้ศาลาพัง ปล่อยให้ตรงนั้นลงตรงนั้นลบ
อืม พระอาจารย์ฮะวัตถุมงคลเนี่ยมันช่วยเราได้จริงไหม
ฝันและกำลังใจถ้าเราคิดว่าเรามีธรรมะอยู่เรามีคุณธรรมอยู่
เป็น ครับ ครับ
มันก็เหมือนกำลังใจมันจะไปท้าค่ายเว้ยวันนี้กูได้ของดีอาจารย์มาเว้ย
ครับ
นะวันกูต้องขายดีแน่เลย
ครับ
นะฟ้าฟื้นเจริญสี่คุณแผ่นคุณนางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมีศรัทธา
ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องทำได้ มันก็ได้มีกำลังใจบวก
อืม ครับ
ถ้าเอาไปแล้วไม่ทำกินมันไม่มีสิทธิ์ที่จะรวยมาได้หรอกโยมพี่
อืมฮะฮะฮะ
เออ
มีบอกว่านะ บอกว่าพระอาจารย์หายโกรธหรือยัง
ไม่ได้โกรธ
ถ้ารู้ก็จะพูดเสียงดัง
เออ
<laughs> พระอาจารย์ไม่ได้โกรธนะ
อ่าสอสอยังสู้เราไม่ได้เสียงดังฟังชัดอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
เออเราทำจริงพูดจริงเราไม่ได้โกหกใครนี่
ไม่ไม่ต้อง
อ่าฮะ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 นะ
อ่า
นี่นะพระเอ่อหลวงพ่อท่านจำพรรษาอยู่วัดไหนครับอ่ะ
วัดโพราบุรณะจังหวัดราชบุรี
นะ วัด โอ้โห วันนี้คนดูเยอะมากเลยเนี่ย
เยอะแล้วก็ด่ากันเยอะๆเข้าไป
นะ อ่ะ นะคือคือคือ
หัวเราะทำไม
ดูลูกศิษย์ใกล้ชิดด้วย
ไม่ได้พูดสักอย่างเอาเนี่ยเอาคนสร้างเอาสักหน่อยเอาพี่เอา
อ่าฮะ
ไม่ขอดูไม้หน่อย
พระเดี๋ยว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 มันมันมีมันมีเยอะฮะ
ป๊อปขอดูไม้หน่อย
พระอาจารย์ไม่ใช่คนพื้นที่แต่มาอยู่วัดนี้ เพื่อจะทำให้วัดเจริญขึ้น
ถูกต้อง
แล้วท่านก็ทำได้จริงๆ นะ อันนี้เขาน่าจะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์แสดงความคิดเห็นเข้ามานะ
หน้าม้า
<laughs> จริงเหรอ
ไอ้ที่ไปวัดกันเต็มๆมันหน้าม้างั้นแหละ
อ้าวเหรอฮะ
เราจะศรัทธาเป็นหมื่นเป็นพันจ้างกันไป
เออ โอ้ฮะฮะผม
ใครจะโกหกโกหกถ้าพูดจริง
ผมอยากไปกราบหลวงพ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ
มาได้เลย
มาเถอะ